วันนี้ไม่เห็นดมมาเลย
มันเลิกเล่นแล้วมั้ง <laughs>
ไม่ไม่ค่อยดีเมื่อคืนก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยสบายใช่ไหม
ใช่ เวลาเล่นก็อาจจะแบบมันไม่ค่อย ใจคอไม่ค่อยดีไม่อยากเล่นเนาะเมื่อวาน อุ้ย
เข้ามานานแล้วเหรอ
เข้ามาเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อ ได้ไปดูน้ำเล่นปะ
มันเลื่อนผ่านไป แวบๆเดี๋ยวพอดีเรา ขายของด้วยไง เราก็ยังไม่ทันได้ดู
ไม่ถ้าดูอะอยากจะถามว่าคนนั้นใช่ไหมที่ว่าชื่อเข้มอ่ะ ใช่คนนั้นปะ
ทำไมเหรอ
ไม่ไอ้ที่ว่าคนชื่ออะไรชื่อเข้มเฮ้ยไม่ดิคนชื่ออะไรนะที่ว่า <laughs> เขาด่าพี่เราชิ่งอ่ะ เขาชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ ไทยดีเค
ไทยดีเค
ไม่ใช่ด่า
ที่เขาบ่นนะ
ที่เขาดุดุใช่ปะ
เออที่ดูดูอ่ะใช่ไหมคนที่น้ำเล่นด้วยใช่คนนั้นป่ะไทยดีเคไทยดีคือนั่นน่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้เห็นไม่ทันเห็นอ่ะใช่ใช่เหรอ
เขาจะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เขาจะพูดตัวเองแทนคำว่าลุงอ่ะใช่ไหม
เขาบ่นเก่งปะล่ะ
ยังก็บอกอยู่ว่ายังไม่ได้บ่นน้ำถ้าบ่นน้ำน้ำจะบ่นคืนแล้วแหละน้ำไม่ชอบมากเลยคนที่บ่น
ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่มั้ง
เขายังไม่บ่นเนี่ยแต่ว่าเล่นเล่นด้วยกัน ตั้งแต่น้ำเข้าเกมมาแล้วก็เขาก็เชิญมาเลยก็หลายเกมแล้วแต่เขายังไม่บ่นนะ
ไม่ใช่คนนี้ละมั้ง
ไม่รู้อะ
หรือเขาเดี๋ยวนี้เขาอาจจะเดี๋ยวนี้เขาอาจจะไม่ได้บ่นกันแล้วก็ได้ เขาไม่ได้บ่นหรอกแต่ว่าเขาดุ อะไรแบบเนี้ย
เขาดู
ถาม
จะไปจริงจังขนาดนั้นทำไมเราเล่นเกมถ้าพูดถึงบ่นนะ
เป็นแบบลักษณะเขาชอบ วาง วางตำแหน่งหรือว่ากำหนดให้เพื่อน ทำอยู่หรือว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อใช่เลยถ้างั้นอ่ะแต่ว่าเขายังไม่ว่าน้ำ
ไม่ไม่ใช่นะเขาจะชื่อ ถ้าเป็นคนที่เราสิ่งพูดนะ ชื่อไทย เขาชื่อว่าไทยดีเคอะ
เขา เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เพราะว่า
ไทยดีเคหรือไทยทีเคนี่แหละ
เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เพราะว่ามันมีตี้ของเขาไงตี้เขาอะเต็มเลย
เฮ้ยมีตัวพี่มีตัวมีตัว
โอเคครับ ไม่ใช่บอทนะเนี่ย
ยิงเฉียวหัวผมเลยเมื่อกี้
ถ้ามีกระเป๋าสาม
นี่แหละ
กระเป๋าสามอยู่ตรงเนี้ยเอาป่ะ
ไม่เอาเลย เอาเลยไม่อยากได้เอาเลย
ไม่มีแล้วอืมปลอดภัยอยู่
<laughs>
<chuckles> อืม
อยากได้ M4 อ่ะอยากได้ M4
นี่ ปืนที่ผมถือนี่ดีไหมพี่ปืนนี้
ปืนไหนครับ
ปืนนี้พี่ ปืนนี้ปืนเนี่ยที่ผมถือนี่
อุ๊ยอะไรเนี่ย
ปืนอะไรอ่ะ AK เหรอ
ไม่ใช่เอเคพี่
อ๋อ M72
เนี่ยปืนนี้
M762 อะไรนั่นอ่ะใช่ไหม
ครับ
ดีอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ถ้าคุมได้โอเคอยู่แต่พี่เล่นปืน อย่างอื่นนะพี่คุมไม่ค่อยได้อ่ะ
เอเคก็น่าเล่นนะพี่ผมว่า
ใช่ AK ก็แรงแต่ว่าเอาตรงคุมไม่ได้อ่ะใส่คูณอะไรไม่ได้เลย
ต้องยิงระยะใกล้
เออใช่ถ้าระยะประชิดนะพี่เคยเอาเล่นอยู่ระยะประชิดแรงอยู่ได้อยู่นะเข้าไปชาร์จงี้ได้ แบบไม่ใส่ scope อะ
ๆครับ
แต่ถ้าใส่คูณสาม
สโคปสามหน้า
คูณสามอะ บอกเลย อยากจะทิ้งอะถ้าใส่คูณสามนะ ได้อะไรวะเอาวิ่งผ่าน
ใช่เหรอ มีตัวครับ
ของพี่คุมไม่ได้ แต่ไม่รู้นะ ของคนอื่นเขาอาจจะเล่น เขาอาจจะตั้งได้แต่พี่
ของพี่ฟาร์มเจโรเท่าไหร่พี่
ใจโลอันไหนอะใจโลสามเหรอ380อะ
เจโรวันไหนวะ
380
อ๋อพี่380
ถ้าคูณสามนะ ถ้าคูณสาม380ร้านค้าอยู่ไหนอะนี่
Marked a location.
มีตัวพี่ตรงนี้
ฝั่งไหนครับ อ๋อโอเค
ตรงที่ผม mark เลยครับ
โอเคครับ
Marked a location.
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
บอท
ข้างหลังข้างหลัง ไหนวะ ผู้ใดยิงของค่อย <laughs> เอาปืนอะไรนะยิงเมื่อกี้
อันยังไม่มี M4 เลย
ทำไมยิงไกลได้อะ
ไม่
ฮะปืนอะไรนะ ไหนดูดิดูดิ
เอาไม่อยากเล่นแล้วว่าอยาก ไม่อยากเล่นแล้วอะตัวนี้นี่
ถ้าคุมได้ผมว่าแรงนะปืนเนี่ย
มันดีดเนาะ
ใช่
น้ำมันดีดนะ
ดีดดีด
ดีดเนาะ
คุมไม่ค่อยได้อะ
ดีดดีดมาก
ไม่ถ้าคุมได้ผมว่าแรงแรงอยู่นะผมดูใน stream เขาเล่นอ่ะพี่ไอ M72เนี่ย
แรงแรง M762 อ่ะโอเค ถ้าว่ามันแรงพี่ก็เล่นดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ พี่เจอแล้ว
เดี๋ยวตั้งตุ่มกัน
ฮะ
ตั้งตุ่มก่อน
ตั้งปุ่ม
ตั้งตุ่มยิง ตั้งตุ่มยิง
ทำไมปุ่มมันไปไหนปุ่มมันหนีเหรอ
มันทำไมมันเปลี่ยนอย่างนี้ไม่รู้ ก็ไม่มีใครเล่นโทรศัพท์แล้วนี่หว่า
เออก็เล่นอยู่คนเดียวหรือให้ใครเล่นไปเนี่ย
เหมือนคนมาย้ายเลย เหมือนใครมาย้ายเลยอะ น้ำเปล่า มาย้ายเปล่า
เออใช่ใช่น้ำไปย้ายเอง
น้ำขมิบป่ะ
ตัวเองไปก่อนขนาดนั้นนะน้ำเขามีป่ะ <laughs> เข้าเลยเข้าเลยถ้าตายก็คงตายก่อนแล้วละมั้ง นี่ใครวิ่ง ใครกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวผมขี่รถไปพี่
โอเค พี่ก็ว่าจะซื้อของที่มิด
อ๋อ
เอาเบอร์ 3หลุดเหรอหรือยังไงทำไมนิ่งจัง
เออ เหมือนไม่มี เหมือนไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาเลย
จริงเหรอ เอาน้ำลงไปซื้อของกัน
โอ้จะ
น้ำลง
มาหา M4
เอาปะล่ะเดี๋ยวซื้อให้
อุ้ยน่าจะมีอยู่ เพราะว่ายัง
เฮ้ยเฮ้ย
ลองหาดูซิ
เพราะว่า เยอะแยะเลย ไอเนี้ยได้ตังค์ด้วย โอ้ได้แล้วได้ M4 แล้วค่ะ
เก็บที่
มีตังค์เยอะอยู่นะเนี่ย ยังไม่มีใครเก็บอ่ะ
เยอะมาก ตังค์เยอะมาก
เอ้า เพื่อนไปไหนแล้ว
เบอร์อีกเบอร์หนึ่งอ่ะเขาออกหรือเปล่าอีกคนนึงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม ไม่มาเลยอ่ะ
ลุงโอ ลุงโอ น้ำชวนเหรอ
ใช่
เออแล้วไปไหน
ไม่รู้ว่า
บอทยิงมั้งเนี่ย บอทยิงป่ะ
ตายเลดโซน
เอาไกลดาวอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้าตายวงเหรอ
เพื่อนตายเลดโซนไปเถอะไป ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ออกไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ผมเอารถไป
ไม่เล่นก็
โอเค
ไม่เล่นก็ไม่บอก ไม่เล่นก็ไม่บอกแต่แรก
เออใช่
ไม่เล่นก็ไม่บอกแต่แรก
เออเราก็อยู่ได้อยู่หน้าล็อบบี้ตั้งนานเนาะ
นะ ใช่ ไม่ก็ไม่ต้องเข้ามาเลยก็ได้ ไม่ต้องเล่นเลย
เฮ้ยปฏิเสธน้ำไม่ได้นะปฏิเสธน้ำลบทิ้งนะ <laughs>
<laughs>
ถ้าไม่เล่นก็เข้ามาบอกก็ได้นิดๆหน่อยๆไม่ว่าหรอก
สุดท้าย สุดท้ายเหลือเพื่อนอยู่คนเดียว
ชิ
แรงอยู่นะ M762 อ่ะเห็นว่าพี่ยิงเมื่อกี้กี่นัดมาจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่พี่
พี่เมื่อก่อนพี่ก็เล่นบ่อยเพราะว่าพี่เห่อ skin ไงพี่ได้ skin มันมาใหม่ๆอ่ะเล่น ประจำ
ไอ้นี่คนในตัวนี้
อืม
ใครไม่มีที่อัพอ่ะมาเอาครับ ที่อัพ
อืม
เต็มเต็มแล้วครับ
โอเคครับ
นะ
อยากได้ตังค์ไหมอ่ะ
ยังไม่มีนั้นเลย
อ่ะตังค์ เก็บไว้ซื้อน้ำเอาเก็บไว้ซื้อน้ำ
ไม่เอา โอ้โห มีตังค์ตั้ง157แล้วอะ
เออเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ซื้อ เดี๋ยวเป็น
แต่ว่า
เดี๋ยวจะเป็นนักรบแนวหน้าฮะ
แต่ว่า แต่ว่ายังไม่มีของแต่งปืนเลย
เอ้าไม่ซื้อล่ะ
ไม่ได้แวะไหนอุ้ยน้ำนู่น
ของแต่งปืนพี่
Enemies ahead!
เอ้ย
นายมันวิ่งมาเหรอ
เนี่ยตรงเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงเขานะ
Enemies ahead! Marked a location.
อ๋อ
ย้ายไปแล้ว
เสียงอะไร ระเบิดหรืออะไรวะนะ
ไม่ผมปาผมปา ไม่ใช่ผมดีกว่า
ปืนดีดโอ้โหสองตัวเลย
อย่ามาอย่ามาอย่ามามันเล็กมันเล็กเดี๋ยวเจ็บ
เจ็บมากพี่ต้นไม้เจ็บมากครับที่มาเจ็บมากเลย
Help!
นั่น น้ำว่าแล้วน้ำว่าแล้ว
จริงๆ ตุ่ม ตุ่มล่อกับตุ่มไอ้นั้นมันอยู่ด้วยก็น่า
โอ้โอ้ โอ้ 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 ไฟไหม้โอ้
ตายไป
ไฟไหม้โอ้
มันร้องอะไรกันนะ น้ำต้องมาตายไฟกับเขาทุกครั้งเลยนะ
เออ
พี่น้ำไปรถอีก
มาอีกแล้ว หินที่เดิม มาเก็บตังค์ไปซื้อ เอารถมา
ไม่เอา
โอ้ ก็เกินไป
พี่นะ
เกินไปบางครั้งอะก็เกินไป
ผมไปก่อนนะพี่
โอเคครับโอเคครับ เออ
โอ้ยนี่เหลี่ยม
<laughs>
<chuckles> ไม่ต้องเล่น
บางครั้งมันก็เกินไปยิงอ่ะ ดูกระสุนแม่ง
มันไม่
มา
มันไม่เอ้ย มันไม่ให้โอกาสผมเลย
ใช่